สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับก็ได้มาที่โรงงานนะครับผมก็จะมาอัปเดตเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับ อันนี้สังเกตว่าโครงสร้างนี่แหละครับบอกเลยว่าโครงสร้างคือจึ้งนะครับแข็งแรงแบบนี้เลยนะครับเหล็กกัลวาไนซ์เนี่ยไม่จกตานะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของหลังแรกนะครับสังเกตว่าเราจะมีการเก็บด้านบนเนี่ยคือแบบว่า รั่วซึมเนี่ยคือไม่เจอปัญหาเลยนะครับ ดูสิครับโครงสร้างแต่หลังใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ หลังนี้จะให้ feel มีความมินิมอลนะครับมีความเป็นโทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการพื้นนะครับปูพื้นแล้วก็ผนังนะครับแล้วก็มีการเดินสายไฟนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เต็มๆนะครับถ้าเราออก มาชมด้านนอกนะครับด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ที่เห็นหลังที่กำลังซูมเข้าไปตอนนี้นะครับจะเป็นอีกหลังหนึ่งเราจะมาประกบกันนะครับ
ดูมาถึงตรงนี้นะครับ หลายท่านก็ เริ่มแบบว่า
จะให้ feel ความมินิมอลมากๆเลยนะครับ
ต้อง ออเดอร์แล้วนะครับผม สำหรับพาราหลังนี้นะครับ ไม่เกิน 300 ใบเทาเท่านั้นนะครับผมหากใครสนใจนะครับ ตามมาได้เลยนะครับหรือสนใจผลิตภัณฑ์อื่นนะครับ ดูที่ตะกร้าได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันในงานบุญครับ